สวัสดีตอนเช้า ใกล้เมื่อสงกรานต์นะแต่พี่น้องจูดี้พาลุยจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้าคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาเอามีมมาพามาเบิ่งหมากอันนี้งามงามพี่น้อง หมากน้ำงัว สีสันสวยงามมาก งามแต่ละพี่น้องเป็นตาแซ่บนี่มันกินได้บ่เนาะ สีแดงเป็ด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 เลยไปจ้ะพี่น้อง เบิ่งพ่อบ้านเพิ่นว่าสิพาเอามิมว่าซั่นเพิ่นเห็นมิม มาหาลูกน้อง จะเพิ่นเห็นอยู่ไสดอกพี่น้อง ลูกน้องก็เหมือนเหมือน <laughs> เหมือนก็อย่างนี้พี่น้อง กำลังแก้วคม โอ้ยเห็นห้างหรือเปล่าเท่า หมานความบานเนาะนี่แม่ โอ้ เอาเอาความติดตก บันไดก็เบ้ามา อาทายพี่น้องเขาเบิ่งดู ยืนได้หรือไป ห้างใหญ่บ่ปะ ฮะ โอ้ห้างใหญ่เติบอยู่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆตานี่พี่น้อง รอเตียงหน้านี่ล่ะ เบิ่งผู้ซอยพี่น้อง ผู้ซอยยุ่ง จะปิ ตะปิตะปิ ดามิ <laughs> อย่าปีน ฮะ ยังเกาะ หาใกล้ๆบัดที่เห็นเห็นอยู่ใกล้ๆปะ
ขยับไปนิดนึง
โอ้ห้างใหญ่พี่น้องห้างใหญ่
กำลังหวานพี่น้องซ้ำนี่อากาศร้อนพร้อมเดือนห้าเต็ม
เต็มเปียบอ่ะ
เต็มไปอะ
อืม มันก็ที่ห้างเหรอดิเดียว
จัดไปโฟกัสใกล้ๆเลย แล้วเสียวน้ำ เช็คเบิ่งระบบ ความหวานมันเป็นยังไงพี่น้อง
โอ้ควนอุดเอาพี่น้อง ควนอุดเอาเลยนะ ห้างบักใหญ่พี่น้อง ขาบ่ถึง บันไดลิงเบามา มีแต่บันไดคน เอาง่ายๆแบบบ่ให้ตายน้ำเด้อพี่น้องเฮาก็รักษาสิ่งแวดล้อมน้ำ บีบหัวเชื้อมันพร้อมได้หั่นน่ะตาเอ้ย สวยมาก
โอ้พี่น้อง ของแท้ครับธรรมชาติครับ
ธรรมชาติล้วนๆค่ะ อุ้ยหัวน้ำบานขึ้นใหญ่แต่แม่นเอียงขาวๆเถอะ
เหยื่อมัน
โอ้หัวก็เห็นที่ไอ้เอียงขาวๆ
โอ้
เออมันเปลวโฟมมาแต่ใส่มาเห็ดนี่โอ้โฟมมันนี่เด้โฟม ฟาร์มกบนี่เด้ อย่าพาไปดึงออก แต่มันไปเก็บมาแต่ใส่กระดอกกระเดียเนาะ มันกำลังสิดูดหัวน้ำบานออกแล้วพี่น้องเพราะว่ามัน เดือนห้าค่อยแล้วเนาะ เพิ่นว่าเลยเดือนห้าเพ่งไปแล้วมันก็จะเริ่มดูดน้ำบานมัน ขึ้นมาสู่โตมันจ้ะพี่น้อง หัวน้ำบานบักแงอย่ากลับไปใกล้ลูก จะปีมันจิ เฮ็ดเวียกมึงดิ แม่เป็นก้อนเป็นมุม มันเป็นไม้สืบเนาะ ธรรมชาติแต่พี่น้องไม่ได้เลี้ยงนะจ๊ะนี่ แต่ว่าเพิ่นเคยมาอยู่ น้ำร้อนนี่เพิ่นก็ ก่อไผ่ใกล้อยู่ก่อใดเพิ่นก็จะอยู่ก่อนั่นแหละพี่น้อง เคยอยู่ก่อใดก็จะอยู่ก่อนั่นคือเก่าจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฆ่าแม่เพิ่น
น้ำหวานหลายอยู่
ลายแล้วหัวน้ำหวานทอแขนนี่เนาะ
เอ๊ะ
จ้า โอ้ยหยดแล้วหยดแล้วหยดหยดหยด มันมันมันตาเสามื่อนี่ โอ้ยแม่เพิ่นพี่น้อง เป็นแสนเป็นแสน โอ้มันมันพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮากับมิธุระสิไปข้างหน้าอยู่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อจ้าพี่น้อง เอาน้ำหวานสู่พี่น้องกิน แต่ละมันสิเฮ็ดทางคือเก่าอยู่นี่เนาะโอ้ยพี่น้องพุ่น วุ่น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 อยู่พุ่น อ้าวเฮ็ดทางคือเก่าลูก